สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้ปิดสมัยประชุมสภานะครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดในเรื่องของการจัดตั้งสภาประชาสังคมไทย กับนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปครับ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะที่ท่านเป็นคณะกรรมาธิการก็ได้นำรายงานเรื่องนี้รายงานต่อการประชุมรัฐสภา ไปติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
นะครับทั้งในเชิง แต่ละองค์กรแล้วก็ในเชิงเปรียบเทียบนะครับจุดเหมือนจุด จุดต่างจุดแข็งจุดอ่อนนะครับตรงนี้นะครับในภาพรวมนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแยก องค์กรเนี่ยทั้งสองประเภทเนี่ยได้เป็นสองแบบครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบที่เราเรียกว่าเป็นองค์กรพันทาง องค์กรพันทางเนี่ยองค์กรที่เป็นไฮบริดนะครับ มีพรบเฉพาะหมายถึงว่าทำงานกับภาครัฐก็ได้ทำงานกับภาคเอกชนได้ทำงานกับภาคประชาชนได้นะครับ มีรัฐจัดหรือเป็นองค์กรที่รัฐจัดตั้งขึ้นเป็นองค์กรกึ่งรัฐกึ่งเอกชนหรือท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้ ประเภทไฮบริดเนี่ยจะเป็นองค์กรที่มีงบประมาณมีโอกาสในการทำงานมีสถานภาพในการที่จะเป็นตัวแทน ในการที่ทางหน่วยงานรัฐหรือรัฐบาลนี่จะสามารถ ประสานติดต่อได้นะครับ ที่จะหาตัวแทนเข้ามานะครับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นพวกเพียวไลน์ คือเป็นองค์กรพันธุ์แท้นะครับองค์กรพันธุ์แท้น่ะจะไม่มีพวกนี้ เกิดขึ้นโดยการจัดตั้งตัวเอง ตาม กฎหมายหรือว่าสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายที่เป็นกฎหมายทั่วไปนะครับอันนี้มักจะไม่มีพรบเฉพาะรองรับ จัดตั้งตัวเองขึ้นมา มักจะขาดงบประมาณขาดโอกาสแล้วก็ขาดสถานภาพสถานภาพในการที่จะทำงานร่วมกับรัฐครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย เราศึกษาในรายละเอียดนะครับแล้วก็นำมาสู่การ การออกแบบนะฮะลองออกแบบดูว่าถ้าจะสร้างองค์กรที่เรียกว่าเป็นองค์กรไกลกลางให้กับภาคประชาสังคมแบบเดียวกับที่องค์กรของภาคสื่อมวลชนองค์กรภาคธุรกิจอย่างที่สิบสี่องค์กรที่เป็นต้นแบบนี่นะครับตรงนี้เนี่ยเรามาดีไซน์ใหม่นะครับว่ามีข้อเสนอว่าจะต้อง ตั้งเป็นสภาประชาสังคมไทย งานชิ้นนี้เนี่ยศึกษาเมื่อปีเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนั้นก็เกิดโควิดพอดีนะครับ แต่ว่าจากนั้นมาเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนต่อต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ในกรอบความคิดรวบยอดของสภาประชาสังคมไทยนะครับจากการศึกษาครั้งนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของสมาชิกนะครับมีห้าประเภทมีทั้งสมาชิกที่เป็นองค์กร ซี บี โอ องค์กรชุมชนนะครับองค์กร เอ็น จี โอ ก็สามารถเป็นสมาชิกได้องค์กรเครือข่ายท้องถิ่นก็ได้หรือองค์กรเครือข่ายวิชาชีพก็ได้องค์กรเครือข่ายกลุ่มกลุ่มอาชีพต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสมาชิกอยู่ห้าประเภทนะครับแล้วก็ภารกิจของงานส่วนกลางเขาจะมีสามเรื่องเรื่องงานงาน งานทะเบียนสมาชิก งานการประชุม สภาประชาสังคมไทยและก็งาน งานสมาคมนะฮะงานเกี่ยวกับเรื่องของสำนักงานที่เป็นเลขานุการให้กับสภานะครับส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนที่เป็นกลไกที่เป็นกรรมการนะครับก็มีระบบกรรมการนะครับคล้ายๆกับสมาคมครับ แผ่นถัดไปก็อันนี้ก็เป็น โดยสรุปนะครับของสภาประชาสังคมไทยว่าเป็นองค์กรกลางซึ่งเกิดขึ้นจากการจัดตั้งกันเองของภาคีเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมในประเทศไทย วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสร้างสรรค์พัฒนากลไกที่สามารถเป็นตัวกลางและเป็นจุดเชื่อมโยงในการสานพลังองค์กรภาคประชาสังคมที่หลากหลายให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาประเทศและก็พัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ของการ ก่อตั้งนะครับ
รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับเราเห็นด้วยในการที่จะจัดตั้งสภาประชาสังคมไทยวันนี้รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนโดยผม Wichit Dittaprasop ครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ